มาดูที่ไฟฟ้ากระแสสลับครับผม ไฟฟ้ากระแสสลับมันเกิดได้ยังไงเกิดจากการที่ตัวของเนี่ยครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ย ใช้หลักการที่ใช้ขดลวดเนี่ยหมุนตัดกับ สนามแม่เหล็กครับ เมื่อครบรอบออกมาเนี่ยคือ360องศา360จะได้ออกมาเป็นคลื่นรูปไซน์ครับ แบบนี้ อันนี้เป็น2พายแรดอันนี้เป็นมุมใน โหมดของเรเดียนนะครับ นี่ อยู่ที่องศาจะเป็น360องศา ก็คือ2พายเรเดียน นะครับครบหนึ่งรอบ เกิดจากเครื่องจักรกลเนี่ยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ย หมุนตัดสนามแม่เหล็กครบหนึ่งรอบนะครับก็จะมีบวกลบ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปเรามาดู ไอ้ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของ สมการ สามเฟสนะครับจะมีตัวของโอห์มครับโอเมก้าครับ โอเมก้าเนี่ยเป็น ความเร็วเชิงมุมนะครับผมจะเท่ากับ2พายส่วน t หน่วยมันคือ rad per sec ครับ ความถี่ครับ f เท่ากับ1ส่วนค่าเวลานะครับผมจากที่ตอนแรก หรือเราจะหาได้จากโอเมก้าเนี่ยเราหาได้จากโอเมก้าเท่ากับ2พาย f นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้เป็นรูปของ แรงดัน3เฟสทั่วไปครับผม ถ้าเคลื่อนซ้ายไปแปลว่า หรือว่าเรียกว่ามุมนำหน้าศูนย์ไปอะครับเรียกว่า leading ครับแบบนี้ มุมนำหน้า ส่วนถ้า เคลื่อนช้าไปเรียกว่า lagging นะครับ นี่เนาะ ที่ในโจทย์กำหนดเป็น leading lagging นะครับ ก็คือปกติมุมจะเริ่มจากศูนย์นะครับผม ถ้าจุดมันเคลื่อนนำหน้าก็จะเรียก leading ถ้าเริ่มที่หลังก็จะเป็น lagging ครับผม ครับมาดู ความต้านทาน ตัว L ความเหนี่ยวนำแล้วก็ตัว C ตัวเก็บประจุในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับกันนะครับ1ครับตัวต้านทานในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผม ตัวของทั้ง แรงดันและกระแสของมันเนี่ย จะ in phase กันครับคือว่าจะเคลื่อนที่เท่ากันนะครับผม เนี่ย IM เท่ากับ sin omega t VM เท่ากับ sin omega t นะครับผม มาดูตัวเหนี่ยวนำนะครับผมตัวเหนี่ยวนำในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผม ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย ตัวเหนี่ยวนำหรือว่า AC resistance เรียกรวมๆว่า reactance นะครับผม ใช้ตัว X ตัวแปรเป็น XL มีหน่วยเป็นโอห์ม IL อ่ะไอตัวของตัวเหนี่ยวนำในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเราต้องจ่ายกระแสไปก่อนนะครับเนี่ยครับจ่ายกระแส IL ไปก่อนถึงจะเกิด VL ออกมา เลยทำให้ IL เนี่ยแหลกก็คือเกิด แหลก VL ไป 90 องศานะครับ ประมาณนี้ครับให้จำ phasor diagram ตัวนี้ไว้นะครับเพื่อไปใช้ใน วงจร กระแสไฟฟ้า3เฟส นี่ครับ phasor ของ V กับ I ของ R อันนี้ของ L มาดูที่ ตัวเก็บประจุครับ ตัวเก็บประจุ ถ้าอยู่ C เฉยๆเนี่ยหน่วยมันคือฟารัดนะครับ อย่างตัว L เหมือนกัน L อ่ะถ้าในทางวิทยาศาสตร์หน่วยมันคือเฮนรี่ แต่ถ้ามาคิดในวงจรกระแสสลับ คิดเป็นความต้านทานจะเรียกเป็นตัวจะใช้ตัวนี้ครับ AC resistance หรือเราเรียกว่า reactance นะครับ จะมีหน่วยเป็นโอห์ม เช่นเดียวกับตัวของ ตัว C นะครับถ้าอยู่ในวิทยาศาสตร์เรียกเป็นฟารัดครับหน่วยมันเป็นฟารัดแต่วงจร AC วงจรกระแสสลับ AC resistance หรือว่า reactance เนี่ยของ XC เนี่ย จะ ได้เป็นโอห์มเหมือนกันครับผม ตัวของ C เนี่ย I เนี่ยเราต้องจ่าย I เข้าไปใน capacitor ก่อนนะครับ IC ถึงจะเกิด VC มา เพราะฉะนั้น IC เนี่ยเลย lead เกิดก่อน VC ไป 90 องศานะครับจำตัว phasor diagram นี้ไว้ นะครับผม มาครับ หลังจากเราทราบคุณสมบัติของตัวของ R L C ในวงจรไฟฟ้าในกระแสสลับแล้ว เรามาดูการต่อกันแบบ ต่างๆของ RLC นะครับ เริ่มที่ตัวของแบบอนุกรมนะครับ วงจรแบบอนุกรม วงจรแบบอนุกรมเนี่ย อย่างที่เราเรียนไอตัวของวงจร DC มานะครับ วงจรกระแสตรงเนี่ย I อ่ะจะเท่าใช่ไหมครับ กระแสมันจะเท่ากันทั้งวงจร แต่ V อ่ะต่าง จำหลักการนี้ไว้นะครับ แล้วอีกอย่างในไอตัวของ สมการแรงดันเนาะสมการ V นะครับ Vm sin omega t เนี่ย เวลาเราจะ เอาไปคิด ไปหาค่าต่างๆในวงจรเนี่ย เราต้องแปลงแรงดันน่ะ Vm เนี่ยให้มาเป็นรูปของ VRMS ก่อนนะครับ มาดูความสัมพันธ์ระหว่าง Vm กับ VRMS นะครับ V RMS คือ V root mean square นะครับ ค่ารากที่2ค่าเฉลี่ยรากที่2นะครับ เท่ากับ Vm ส่วน root 2นะครับ คือ Vm เนี่ย ก็คือ V ตรงนี้ครับ Vm แต่ VRMS อ่ะคือตรงนี้ คือค่าเฉลี่ย root mean square นี่ครับ นี่คือ RMS เราจะเอาค่าตรงนี้ คิดในโจทย์ นะครับผม โอเคครับ ไปต่อครับผม นะครับ อย่างที่เราไปได้รู้มาแล้วนะครับว่า ตัว VR VL VC เนี่ย VR กับ กระแสกับแรงดันของตัว R เนี่ย จะเท่ากันใช่ไหมครับ ตัว L เนี่ย เราต้องจ่ายกระแสไปก่อนถึงจะมี VL ออกมาใช่ไหมครับ แล้วตัว C เนี่ย ตัว C เนี่ย จ่าย เมื่อกี้พูดผิดนะครับตัว C เนี่ยต้องจ่ายแรงดันเข้าไปก่อนจ่าย VC เข้าไปก่อน ถึงเกิด IM ถึงเกิด IC ออกมานะครับผม จากนั้นเนี่ย เราจะ จากที่เราเรียนเมื่อกี้เนาะว่าวงจรอนุกรมอ่ะกระแสจะเท่าเราจะเอา ตัวของแกนกระแสมาทับกัน นี่ได้เขียนใหม่ได้เป็นอย่างนี้ VR VL VC นะครับผม โอเค จากความสัมพันธ์เนี่ย เราก็จะหา ค่าต่างๆของมันได้ก็คือ V รวม ผลรวมของมันจะไอระหว่าง VR R กับ VL VC เนี่ยต้องรวมกันเป็นเขาเรียกรวมกันแบบเวกเตอร์นะครับ หรือที่ใครไม่คุ้นเนี่ยจากตรงนี้เนาะจากเอากระแสมาทับกันปุ๊บ VL มาลบกับ VC ใช่ไหมครับ VC อยู่ล่างแต่ VL ยาวกว่าใช่ไหมเสร็จปุ๊บ VL ก็เท่ากับ VC อันเนี้ยมันจะออกมาอยู่ในรูปของ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะครับ ก็คือ แรงดันทั้งหมด อันนี้แรงดันทั้งหมดนะครับ V total เท่ากับ อันนี้เป็น VR นี่เป็น VL ลบ VC นะครับผม จาก A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองนะครับ เราก็แทนค่าต่างๆของมันลงมาก็คือ VR กำลังสองเท่ากับ เล็กไปนะ VR กำลังสองบวกกับ VL ลบ VC ยกกำลังสองเท่ากับ VT กำลังสอง เราอยากรู้ VT เฉยๆนะครับเราก็ย้ายข้างครับ นะครับจากเมื่อกี้นะอยากรู้ VT ใช่ไหมครับ แล้วก็ย้ายข้างเป็น VT กำลังสองเท่ากับ VR กำลังสองบวกกับ VL ลบ VC นะครับ V total เท่ากับ square root นี่ครับมาจากทฤษฎีของพีทาโกรัส นะครับผม ก็จะได้ตรงนี้ ต้องบวกลบจำไว้นะครับ R กับ LC เนี่ยต้องบวกลบกันแบบเวกเตอร์นะครับผม โอเค ไปต่อครับ ความต้านทานครับ ความต้านทานน่ะเมื่อจากวงจร DC เนาะวงจรกระแสตรงอ่ะ เราจะมีแค่ตัว R ตัวเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นวงจร กระแสสลับ เราจะมีทั้ง R XL XC R นี่คือ resistance ใช่ไหมครับตัว XL XC นี่คือที่เรียนเมื่อกี้คือ reactance ใช่ไหมครับ ถ้าเอามารวมกันจะเรียกว่า ตัว Z ครับ impedance Z หาได้ยังไงครับ Z ก็คือ เกิดจาก R บวกกันแบบเวกเตอร์ระหว่าง XL ลบ XC นะครับผม นี่ครับ โอเค ตัวนี้ แล้วก็เราสามารถใช้ จากกระแสตรง VIR ครับเราสามารถประยุกต์ใช้เป็น V เท่ากับ IZ ได้นะครับผม ก็คือความต้านทานใน กระแสสลับ โอเคครับผม ส่วนอันนี้ ก็ต้องจำนะครับ อันนี้ ใช้หาอะไร แทนเซตา ทำไมเท่ากับ XL ลบ XC ส่วน XR ครับ จาก ตอนแรกเนาะจากตอนแรกที่มันเป็น แทนเซตาเนี่ย มาดูรูปนี้กันนะครับ อันนี้เป็น Z รวมเนาะ impedance รวมก็คือความต้านทานรวมนั่นแหละ อันนี้เป็น XL XC นะครับย้ายมาย้ายฝั่งมาให้ดูง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อกี้ครับตอนแรกที่ แรงดันของ L มากกว่าแรงดันของ C นะครับ X ของ L ก็มากกว่า XC ด้วยเหมือนกันนะครับผมจากที่เรียนในวงจรกระแส วงจรอนุกรมนะครับ แล้วส่วนด้วย ตัว R นะครับผม นี่เป็นมุมมัน แซนเซตาเนี่ย เท่ากับ ค่ามุม ส่วน ชิดมุม ค่ามุมก็คืออะไรครับตรงข้ามของมุมนี้ก็คือ XL ลบ XC ส่วนด้วยตัวชิดมุมก็คือ R นะครับผม แทนเซตาเนี่ย เราจะหาเซตาไปเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้บอกว่าไอแรงดันเนี่ยมัน นำ หรือตามนะครับเป็นแรงดันที่มัน นำหรือตามกระแสนะครับจากไอตัวของสมการตัวนี้ VT เท่ากับ VM เนี่ยครับสมการของแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเนาะ sin โอเมก้า t บวกลบเซตาครับ นี่ครับ โอเคมาดู ไฟฟ้ามาสรุปอนุกรมกันก่อนนะครับ ไฟฟ้าอนุกรมเนี่ย ที่ใช้หลักของตัวของวงจรอนุกรมกระแสตรงเลยนะครับคือ I เท่าแต่ V ต่างนะครับผมและอีกอย่างก็คือ เวลาจะคิด ถ้าเขากำหนด สมการของแรงดัน กระแสสลับออกมาเนี่ยเราต้องเอา V เนี่ยมาคิดเป็น VRMS ก่อนนะครับถึงจะเอาไปคิดในโจทย์ได้เนาะ โอเค จากรูปเนี่ยเอา R L C มาต่อกันใช่ไหมครับ I มันจะเท่ากัน พอเรารู้คุณลักษณะของแรงดันกับกระแสของ R L C เนี่ยเอากระแสมาทับกัน แล้วเราก็บวกลบทางเวกเตอร์นะครับผม จะได้ V ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ V กำลังสองบวก VL ลบ VC กำลังสอง square root นะครับผม ส่วน Z ก็หาได้ในแนวทางเดียวกันนะครับ V มี Z แล้วก็เราสามารถเอามาเข้าสมการ ของ หากฎของโอห์มเหมือนแรงดันกระแสตรงได้เลยนะครับก็คือ V เท่ากับ IZ จากนั้นเราต้องจำตัว ของ เฟเซอร์นี้ เพื่อที่จะหามุมครับ โอเค